ดูท่าดื่มจนเมาแล้วไม่รู้แม้แต่เรื่องที่ต้องยกเท้าตอนจะเปลี่ยนรองเท้า ยกเท้า เด็กดีเปลี่ยนอีกข้าง นายเข้าไปก่อนเลย นาย มีอะไรเหรอ วางไม่เรียบร้อย อะไรเหรอ วางรองเท้าไม่เรียบร้อย ที่แท้หมายถึงแบบนี้นี่เอง ภรรยาดูเหมือนเด็กอนุบาลเลย เสี่ยวหยางมานี่สิ นั่งลงเฉยๆ ฉันจะไปหายาแก้แฮงมาให้ ร้อนจัง ร้อนนะ เสี่ยวหยางเลิกถอดแล้ว นายทำแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอา แต่ฉันร้อนนี่ ให้เขาถอดเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วนอนดีๆดีกว่านะ ภรรยาพวกเราไปห้องอาบน้ำกันดีไหม นายยืนตรงนี้เฉยๆ อย่าแตะต้องอะไรมั่วซั่ว ฉันจะหยิบชุดนอนให้ โอเค ผ่านไปครู่หนึ่ง เสี่ยวหยางของฉันเป็นเด็กดีจริงๆ เสี่ยวหยาง ถอดรองจอน ไม่ต้องถอดกางเกงในนะ จะทำอะไรเหรอ อาบน้ำไง งั้นก็ต้องถอด เอ่ออย่า ถ้าเสี่ยวหยางถอดกางเกงในตอนนี้จริงๆ ฉันไม่รับประกันเลยว่าจะคุมตัวเองได้ เรื่องบางอย่างฉันชอบทำตอนที่เขามีสติครบถ้วนมากกว่า จะอาบน้ำต้องถอดกางเกงใน ไว้ฉันออกไปนายค่อยถอด ไม่เอา ฉันจะถอดตอนนี้เลย นายแน่ใจใช่ไหม จะถอดตอนนี้ ฉันจะถอดตอนนี้